เมื่อแบ็คแพคเกอร์ชาวต่างชาติอยากจะไปเกาะเต่า แต่ดันหลงทางไปโผล่ดอยเต่า เพราะคนขับแท็กซี่เข้าใจผิด ชาวต่างชาติที่เข้ามาคอมเมนต์นะฮะ เรียกได้ว่าคอมเมนต์กันสนั่นเลยนะฮะ เพราะคอมเมนต์กันเป็นพันคอมเมนต์เลยนะฮะกับข่าวนี้ ชาวต่างชาติบางคนก็บอกว่าโชคดีที่เขาหลงทางในประเทศไทย บางคนก็พูดแบบติดตลก อยากไปเชียงใหม่ แต่มารู้ตัวอีกทีอยู่ที่พัทยา บางคนก็บอกว่าช่างเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่ง อยากจะเลี้ยงเหล้าเขาถ้าเขามาถึงเกาะเต่า พ่อหนุ่มต่างชาติรายนี้นะฮะชื่อแจ็คเป็นชาวฝรั่งเศส โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจได้รับแจ้งทางไลน์ขอความช่วยเหลือ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรี ให้ช่วยสกัดรถบรรทุกกระหล่ำที่เดินทางมาจากจังหวัดลำพูน เนื่องจากมีชาวต่างชาติได้นั่งมากับรถบรรทุกกระหล่ำ ข่าวบางสำนักบอกว่ามีเด็กมาด้วย โดยแจ็คได้ทานอาหารที่ร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็ลืมหนังสือเดินทาง พาสปอร์ต และก็กระเป๋าเงินไว้ที่ร้านอาหาร หลังจากเจอตัวชาวต่างชาติรายนี้ ตำรวจก็ได้สอบถามและก็ได้ข้อมูลว่า ชาวต่างชาติคนดังกล่าวเป็นนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส อายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรกเพื่อจะไปเกาะเต่า จึงว่าจ้างรถให้ไปส่ง แต่รถที่ว่าจ้างอาจจะพูดคุยสื่อสารกันผิดพลาด จะพาไปส่งที่ดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ มารู้ตัวอีกทีว่าไปผิดที่จนถึงจังหวัดลำพูนแล้ว ซึ่งรถคันดังกล่าวได้ทิ้งหนุ่มฝรั่งเศสไว้ระหว่างทาง หนุ่มฝรั่งเศสจึงได้โบกรถบรรทุกผักให้มาส่งที่จังหวัดราชบุรี จากนั้นจะต่อรถไปที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทางตำรวจจึงได้ช่วยเหลือพาไปพักที่รีสอร์ทก่อนหนึ่งคืน หลังจากนั้นก็พาไปส่งที่บขส.เพื่อเดินทางไปยังเกาะเต่าต่อไป และจากข่าวนี้นะฮะก็ได้มีชาวต่างชาติจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น เราไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันเลยนะฮะ ความคิดเห็นแรก แบ็คแพคเกอร์นั่งแท็กซี่ไปเกาะเต่างั้นเหรอ ทุกอย่างดูเปลี่ยนไปมากตั้งแต่สมัยที่ฉันเป็นแบ็คแพคเกอร์ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า มันผิดปกติสำหรับแบ็คแพคเกอร์ที่จะนั่งแท็กซี่ไปไหนก็ได้ มีคนเข้ามาแซวเรื่องแบ็คแพคเกอร์นั่งแท็กซี่เยอะนะฮะ เนื่องจากแบ็คแพคเกอร์ส่วนใหญ่เขาจะนั่งรถไฟชั้นสามหรือไม่ก็รถบัสร้อน แต่นี่นั่งรถแท็กซี่แถมยังหลงทางอีก ก็เลยเป็นที่แซวกันเฮฮานะฮะ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า เรากำลังรอให้เขามาถึงเกาะเต่า นี่เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆ แน่นอนว่าฉันจะให้เขาดื่มฟรีที่บ้านของฉัน ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ว้าว มิสเตอร์บีนมาเยี่ยมชมประเทศไทยเหรอ ฮ่าฮ่า แล้วก็มีคนเข้ามาแปะรูปมิสเตอร์บีนนะฮะ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ครั้งหนึ่ง ฉันเคยบอกให้ตุ๊กๆ พาไปที่โรงแรมของฉันในซอยรามบุตรี ใกล้ถนนข้าวสาร แต่เขาน่าจะได้ยินผิด เพราะสุดท้ายฉันไปโผล่ที่โชว์ปิงปองในซอยคาวบอย เรื่องเข้าใจผิดแบบนี้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ คนนี้เขาน่าจะพูดแบบติดตลกนะฮะ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า เขาทำบ้าอะไรตลอดการเดินทาง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนั่น หลับตลอดทางหรือเมา แน่นอนว่าต้องผ่านหลายเมืองและหลายจังหวัด อย่าบอกนะว่าเขาไม่ได้สังเกตอะไรเลย หรือแม้แต่เข้าอินเทอร์เน็ตเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของตัวเองระหว่างทาง ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ครั้งหนึ่ง ฉันเคยบอกพนักงานขายตั๋วที่หมอชิตสองไปประมาณห้าครั้ง ว่าฉันต้องการที่จะไปที่ปากเกร็ด นนทบุรี แต่เธอยืนยันว่ามันเรียกว่าภูเก็ต แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ คนท้องถิ่นมักจะไม่ออกเสียงตัว อาร์ แล้วเมื่อพูดเร็วๆคำว่าพาร์คเกตอาจจะฟังดูคล้ายๆกับภูเก็ตสำหรับการฟังของคนที่ไม่คุ้นเคยได้ง่ายๆ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฮ่าฮ่า นี่คงเป็นทางอ้อมที่งี่เง่าที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมา โชคดีที่เขาอยู่ในประเทศไทย เพราะสุดท้ายมันก็กลายเป็นการผจญภัยที่ดี ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาพูดแบบติดตลก เรื่องนี้เกิดขึ้นกับฉันตอนที่มาถึงประเทศไทยครั้งแรก ฉันบอกให้คนขับแท็กซี่พาฉันไปที่เชียงใหม่ เพื่อไปเที่ยววัดทั้งหมด พอผ่านไปสามปี ฉันมารู้ตัวอีกทีตอนนี้ฉันอยู่ที่พัทยา ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า นี่ยังแค่เดือนกุมภาพันธ์เองนะ แต่เรามีคู่แข่งที่แข็งแกร่งสำหรับเรื่องเล่าที่ดีที่สุดแห่งปีแล้ว ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันมาประเทศไทยครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนขับรถที่สนามบินบอกว่าเขาอยากจะไปดูการแข่งขันมวยไทยชิงแชมป์โลกที่จังหวัดเชียงใหม่ ฉันก็เลยตกลงไปกับเขา ก่อนอื่นเขาพาฉันขับไปเที่ยวกรุงเทพสัก สองสาม วันในราคาปกติ แล้วก็พาฉันไปที่เชียงใหม่ เขาดูการแข่งขันของเขา แล้วก็พาฉันไปเที่ยวชมวัดต่างๆ ใช้เงินไปประมาณ ห้าร้อย ดอลลาร์ใน สอง สัปดาห์ นั่นคือก่อนที่จะมี จี พี เอส และ Google ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ตอนที่เขานั่งแท็กซี่เขาไม่ดูโทรศัพท์บ้างเลยเหรอ และในระหว่างนั้นเขาก็สามารถเปิดแผนที่เช็คได้ง่ายๆ เขาไปจนถึงทางเหนือเลยนะ นี่ไม่น่าเชื่อจริงๆ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า มันเคยเกิดขึ้นกับฉันที่จีนเหมือนกัน ฉันอยากจะนั่งรถบัสไป One Thousand Island แต่เขาพาฉันขับรถไป สิบสอง ชั่วโมง จนถึง One Thousand Peaks เรื่องจริงนะเนี่ย แต่สนุกมากอยู่ดี ฮ่าฮ่า One Thousand Island เนี่ยเขาน่าจะหมายถึงทะเลสาบพันเกาะที่อยู่ในมณฑลเจ้อเจียงของจีนนะฮะ ส่วน One Thousand Peaks เขาน่าจะหมายถึงเขาพันยอดที่อยู่ในมณฑลอานฮุยของจีนนะฮะ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า มันเคยเกิดขึ้นกับฉันเมื่อหลายปีก่อน แต่ไม่ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ฉันอยากจะไปสถานทูตอินโดนีเซียในกรุงเทพ แต่คนขับแท็กซี่พาฉันไปส่งที่ร้านนวดตอน เจ็ดโมงสามสิบ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า เขาเป็นหนึ่งในหนุ่มที่โชคดีที่ได้พบเจอกับคนดีและตำรวจที่ดีที่ช่วยเหลือเขาตลอดการเดินทาง ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า มันมีหลายวิธีที่จะไปเกาะเต่า หลายวิธีที่ราคาถูกกว่า และก็เร็วไม่แพ้แท็กซี่เลย ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกเส้นทางนั้น จากเรื่องที่เล่า ฉันอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงเลือกทางนั้น แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ฉันเห็นด้วย เพราะเคยอยู่ที่นั่น ทำไมต้องนั่งแท็กซี่ หรือให้คนขับพาไปที่เกาะเต่าล่ะ ยังไงก็ตาม การนั่งรถไฟชั้นสองตู้นอนสนุกมากเลย ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า ฉันอยากจะพูดถึงประสาทสัมผัสในการรู้ทิศทางของเขา ประเทศไทยอาจจะอยู่อีกด้านหนึ่งของโลกสำหรับชายหนุ่มคนนี้ ฉันดีใจที่เขาปลอดภัย และก็โอเคกับการผจญภัยที่ไม่คาดคิด แถมยังทำกระเป๋าเงินหายอีก ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า มันเตือนให้ฉันนึกถึงการแสดงที่เรียกว่าโง่ในต่างแดนของคาร์ลพิกคิงตัน โง่ในต่างแดนที่เขาพูดถึงเนี่ยมันเป็นสารคดีท่องเที่ยวแนวตลกนะฮะ นำแสดงโดยคาร์ลพิกคิงตัน นักแสดงตลกชาวอังกฤษ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้บอกว่า เพื่อนของฉันก็มีประสบการณ์คล้ายๆกันที่สนามบินกรุงเทพ เขาอยากซื้อตั๋วไปอุบลราชธานี แต่เขาได้ตั๋วไปอุดรธานี ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาพูดแบบติดตลก อยู่ดอยเต่าสวยงาม อาหารอร่อยมาก ผู้คนก็ดี และราคาก็ไม่แพงมาก จริงๆเขาหมายถึงเกาะเต่านะฮะ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาแซวว่า ดีใจมากที่เขาจบอย่างมีความสุข ฮ่าฮ่า เอาล่ะ นี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา ดังนั้นอาจจะมีการแปลที่ผิดพลาด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ.